ก็คุณอาจำรักบอกว่า เราเป็นศิลปิน เราก็ต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ให้ถูกกฎหมายนะคะ ส่วนตัวหนูเอง คุณครู แล้วก็ย่า แล้วก็ทีมงานหนูทั้งหมดทุกคนนะคะ ยินดีที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเขาก็ต้องคิด ต้องกลั่นกรองทำนอง น้ำเสียงต้องลงทุนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆนะคะ ซึ่งหนูเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลย แล้วเวลาเราจะร้องเพลงอะไรนะคะ เราก็ต้อง ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องก่อนนะคะก่อนที่จะร้อง ก็หนูยืนยันตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าเวลานี้หรือต่อไปในอนาคต ต้นข้าวและทีมงานทุกคน จะเคารพสิทธิ์ของพ่อครูแม่ครู และค่ายเพลงทุกค่ายเพลงตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แอบเครียดนะคะแบบดูจริงจังไปเนาะต้นข้าวไม่น่าซีเรียสขนาดนี้น่าจะเป็นแบบเด็กติดตลก <laughs> ร้องเพลงหน่อยไหมจ๊ะ ช่วยกันส่งเสียงหน่อยดีไหมจ๊ะ ไปพร้อมๆกันเลยจ้า โหนั่งรอเหรอ พูดนานไป หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงหัว จะสาวทางส่งอย่าไปหลงตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้ากระตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่ อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนน่ารักที่ดำเนินสะดวกหน่อยจ้า ยังไม่หลับน่ารักกันทุกคนเลย ข้างนอกยังอยู่ไหม โบกมือหน่อย เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีออกที่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอ แล้วพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ โหสุดยอดเลย อีกสักเพลงนะคะ พลังเสียงยังเหลือล้นเลย ขอบคุณค่ะ ร้องเพลงด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โหหิวโหฟังเสียงคนโห่ไกลๆ แต่งกัน เจ้าสาวคือเพื่อนเราเนาะเจ้าบ่าวรูปหล่อนั้นเคยเป็นแฟนฉัน คนถูกแย่งแฟนออกไปนอนฟังเครื่องไฟ หัวใจ มันสั่นเสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวดังนั้น แล้วแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอวบอัน แล้วให้ทั้งสองหอมกัน เขาจูบกันแน่แล้ว เขาหอมกันแน่แล้ว ใครยังไม่ง่วงช่วยร้องด้วยนะจ๊ะ จูบกันเข้าเอาสิเอาจูบกันเข้า สุขกันเข้าเอาสิเอาสุขให้พอ เจ้าสาวคงเอียงแก้มนวลเจ้าบ่าวคงด่วนหอมแก้มสิน้อง คนสุข คือคู่บ่าวสาวคนเศร้าคือเรา นอนหนาวใจฝ่อ เสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ แล้วแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกหน่อ แล้วให้ทั้งสองกอดคอ เขากอดกันแน่แล้ว โอ้โหอะไรคะเนี่ยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ เต้นเต้นด้วย พี่แมงดาบี้ คนสุข คือคู่บ่าวสาวคนเศร้าคือเรานอนหนาวใจฝ่อ เสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ แล้วแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกหน่อ แล้วให้ทั้งสองกอดคอโอ้โห เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่ แล้ว ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยนะคะช่วยกันร้องตลอดทั้งเพลงเลยจนจบเลย เหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่เหนื่อยดังกว่านี้หน่อยไม่เชื่อเหนื่อยไหมจ๊ะ เนี่ยแม่พ่อแม่เนี่ยตอบอย่างเงี้ยหนูถามว่าเหนื่อยไหมจ๊ะตอบอย่างเงี้ย ไม่เหนื่อย เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยโอเคอ๋อเมื่อกี้หนูนึกออกแล้ว เมื่อกี้นั่งอยู่ในรถตู้นะคะก็กำลังแต่งหน้าแต่งตัวอยู่ ได้ยินเสียงร้อง อ่างเปาใช่ไหมจ๊ะ น้องใช่ไหมเป็น อ๋อเป็นรุ่นเพื่อนมั้งคะเมื่อกี้เราถ่ายรูปด้วยกันอยู่ใช่ไหมชื่อน้องชื่ออ่างเปาอ่างเปากลับไปหรือยังจ๊ะ นู่นปะคะสวัสดีค่ะ ไหน ขึ้นมาบนเวทีไหมคะขึ้นมาด้วยกัน นับ1 2 1 สองเราอยู่โรงเรียนหนูเป็นอย่างนี้แหละค่ะกวนกวนเขาไปทั่วนะคะแกล้งเพื่อน ครูก็ไม่เว้นค่ะ ครูก็แกล้งนะคะเสียงปรบมือให้อั่งเปาหน่อยโอ้โห เรา โอ้โหใส่เสื้ออะไรคะเนี่ยค่ะไหนขอหันหลังให้ดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ น่ารัก อั่งเปามีเสื้อไหมคะเดี๋ยวจะใส่มั่ง
มีอีกตัว
ไม่ใช่เสื้ออั่งเปาอะแบบหน้าอั่งเปา
ยังไม่มีเลย
อยู่ปออะไรคะ
คะ
อยู่ปอเอ้ยอยู่มหนึ่ง
ม .1
มเดียวกันรุ่นเดียวกันเพื่อนกัน อันนี้ค่ะด้านนี้ ก็ อั่งเปาร้องเพลงเพราะมากนะคะเมื่อกี้ได้ฟังเฮียหมูอยู่ไหนคะนู่น เฮียหมูคนดูเท่าไหร่16,000 16,000พ่อพ่อแม่แม่ ทั้งหมื่นกว่าคน ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ทุกช่องเลยทุกช่องเลยฝากให้กำลังใจเพื่อนหนูอั่งเปาด้วยนะจ๊ะ เสียงปรบมือหน่อยจ้าโหสุดยอดเลย พ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรี ถ้ามีงานอย่าลืมเรียกหาอั่งเปานะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อั่งเปาฝากผลงานหน่อยค่ะฝากช่องติดตามอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ฝากเพจอังเปาพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็ทาง TikTok ชื่อช่องว่า อังเปาณัฐธิดาเด็กร้องเพลงค่ะ
โอ้เสียงปรบมือหน่อยจ้า ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าหนูมองว่า เวทีค่ะ แล้วก็โอกาสแล้วก็ คนชมอยู่คนที่เขาชมอยู่ โอกาสเป็นเรื่องสำคัญมากใช่ไหมคะเพราะว่าตอนหนูเด็กๆเนี่ยแบบตอนที่ยังไม่มีวันนี้นะคะก็ไม่มีโอกาสไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นเวทีนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้หนู มีคนรักคนเอ็นดูเยอะพอจะมีโอกาสก็เลยอยากฝากพ่อแม่แฟนเพลงนะคะทุกท่านเลยว่าฝากเอ็นดูพี่น้องพ้องเพื่อน มีอีกน้องตัวเล็กๆของหนูด้วยนะคะพี่น้องพ้องเพื่อนกันแล้วก็ฝากอั่งเปาไว้อีกหนึ่งคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอั่งเปามากเลย เดี๋ยวเจอกันเวทีหน้านะคะน่าจะได้เจอกันบ๊ายบาย พ่อแม่จ๋า ต้นข้าวสุปริยา ยังขอยืนยัน ว่าไม่ว่า จะมีคนรักคนติดตามมากขึ้นแค่ไหน ต้นข้าวก็คือต้นข้าวที่เป็นนักร้องเปิดหมวก หนูไม่เคยลืมที่มานะคะว่าหนูมาจากที่ไหน วันนี้หนูประสบความสำเร็จขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วนิดหนึ่งก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนู ฝากให้ หนูเดินบนเส้นทางสายนี้ไปให้ได้นานที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทิ้งท้ายไปด้วยบทเพลงนี้ ทิ้งท้ายแล้ว เรามาเล่นที่วัดเพลงนี้ วัดชื่อวัดอะไรนะคะแต่หนูพูดผิดอีกไม่มีชื่อวัด ลาดบำรุง พูดพร้อมกัน1 2 3วัดโคกบำรุงราษฎร์ใช่ไหมเราต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดโคกบำรุงราษฎร์ด้วยนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะ ลืมไปเลยเสียงปรบมือให้อาจารย์นักดนตรีด้านหลังด้วยค่ะ คอยประคบประหงมกันนะคะ ลาไปด้วยบทเพลงนี้นะคะ เชิญรับฟังค่ะ ขัดข้องเล็กน้อยนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพถูกโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน หลายคน ที่พบ พอเขาได้สบต้องมี หลบล่องหน ความทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้าวัด ทุกวัน ใส่บาตรทำทานบนบานขอให้โชคดี แต่พี่ยังตามหล่อหลอกย่ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชีดีไหม หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกข์ไรสุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัด ขอบคุณค่ะ หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกครั้งสุดวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัด ลา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ วันนี้